เราเคยรักลุงตู่ อ้าวอยู่กลุ่มเดียวกันแท้ๆเมื่อก่อนเราโง่ไปแล้ว <laughs> ปิดเพจเธอ <laughs> ปิดเพจเธอเองแกลุงตู่ ก็ใน Facebook ของเรานะครับ มันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่มัน หลากหลายมากมายนั่นเองนะ มันมันไม่ใช่สิ่งที่เราคิดไปเองอย่างเดียว ว่าทุกคนมันจะเป็นเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นแล้ว ผมจะมาพิมพ์พิมพ์สิ่งสิ่งนี้ครับผม <laughs> โอ้โหสามร้อยหกสิบโพสต่อวันเช็ดเค อ่ะถ้ากดเข้าไปดูนะครับผม เดี๋ยวกลุ่มไหนที่เป็นแบบว่าเป็นสาธารณะเออกลุ่มนี้กลุ่มนี้ นั่นแหละครับ นั่นแหละ ก็ ไม่ใช่แค่เราอ่านหัวข้อนะครับ เราต้องอ่านคอมเมนต์ด้วยนะ เราต้อง เราเคยรักลุงตู่ <laughs> อ้าว อ้าวอยู่กลุ่มเดียวกันแท้ๆเพื่อนเอ้ยทำไมถึงทำอย่างนี้ล่ะเพื่อน <laughs> เอาแล้วครับ โอ้โหด่าด่ากาดเลยโอ้โห โอ้โหมันแรงมาก เมื่อก่อนเราโง่ไปแล้ว อันนี้ก็ใช่ย่อยอ่ะ งงกับตัวเองชิบหาย เลยแล้ว เฮ้ยนี่เป็นก็ โอ้พุทธ โอ้คนนี้ก็เป็น โอ้โห พุทธ นี่มันใช่กลุ่มนี่มันใช่กลุ่มรักนี่มันใช่กลุ่มรักลุงตู่ไหมเนี่ย ไม่กลุ่มอะไรกันกลายเป็นกลุ่มอะไรไปแล้ว เออว่ะนี่นี่นี่ใช่ในความคิดผมเลยนะเนี่ย อันนี้ความคิดผมเลย นี่ไม่เห็นรักลุงตู่หรอ มันได้ด่า ด่าประยุทธ์ ปิดเพจเธอ ปิดเพจเธอเองแกลุงตู่ คนขี้โกงไม่น่ากลัวเท่าคนสั่งฆ่าประชาชนทุกคนก็รู้อยู่ว่าผมเป็นคนยังไง ผมก็ไม่เอ้าเป็นกลางก็พอเป็นกลางอย่างนี้ไม่ ไม่ไปทางไหน เพราะผมก็ไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะผมตามสบายแบบสบายสบาย เมื่อไหร่ที่ตัวเองเดือดร้อน ก็ไม่ได้พูดอะไร ก็แค่นั้นนั่นเองเท่านั้นเองแต่คนอื่น เดือดร้อนเขาก็ก็อาจจะช่วยเหลือให้คำแนะนำนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ออกไปอะไรกับเขาแค่นั้นเองนะผม ไม่ออกไปเดินกับเขา ตู่ไปโคตรโกงควรไล่ไปไกลประเทศนี้คนแบบ <laughs> <laughs> มันอย่างไรกันแน่คนอื่นอยากไปแต่โทนี่อยากกลับ มันดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้แหละเขาอาจจะอยากกลับมาบริหารมั้ง คนเขาก็น่าจะไม่เอาละคนก็น่าจะเอาคนรุ่นใหม่เฮ้ยหรือไม่ก็บางทีมันแย่เขาอาจจะเลือกอะไรนะ <coughs> เอาไม่รู้ เอาไปก็ได้ เอ้ยนี่มันใช่เนี่ย ไม่ใช่แค่โพสต์เดียวครับที่เราจะมาดูมันก็ต้องหลายหลายโพสต์เหมือนกันนะ เยี่ยมมากชุดนักรบขาว นั่นทับช่วยสนามพลังแผ่นดิน ทองโอเคฮะ หมอเหรียญทอง หมอเหรียญทองเกี่ยวอะไรกับหมอเหรียญทอง เอาอีกแล้ว ตัวเองทำดีก็ ยกความดีให้คนอื่นหรือไงไม่รู้นะ ผมก็ไม่ได้อ่านหัวข้อนะผมก็เลยไม่รู้นั่นเองนะ ก็พูดไปงั้นแหละอย่าเชื่อผมเลย เรื่องในโอกาส จะมีคนพูดอะไรไหม <laughs> โอ้คนก็กำลังยิงอย่างซีเรียส นี่อะไร โอ้ โซอัพ เดี๋ยวนะโอ้โหเดี๋ยวคือถ้าผมพูดอย่างนี้ครับผมคือผมเป็นกลางนะครับถ้าผมพูดอะไรไปผมไม่ได้เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะผมไม่ใช่ว่าผมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับคือผมเห็นอะไรมันก็ น่าขำไปก่อน คนดูด่าผมก็ถ้ามันน่าขำผมก็ผมก็ขำนะครับมันไม่จริงผมก็ขำเท่านั้นเองถ้ามันจริงก็เออยอมรับผิดตามนั้นนะครับผมถ้าด่าถ้าด่ามาแล้วไม่จริงมันก็เออมันก็น่าขำนิดนึง <laughs> ก็เท่านั้นเองนะไม่ได้มีอะไร เออมันก็จะเปรียบเทียบเหมือนกัน อะไรนะทรงทรง ทรงไม่เจริญ ถ้าผมทำคลิปแบบนี้ที่ช่องผมจะบินไหมเนี่ย ก็เขา คือ <coughs> เขาเป็นคนที่รักประเทศไทยเท่านั้นเองนะครับแต่เพจลุงตู่มันเกี่ยวอะไรกับเพจพระมหากษัตริย์ โอ้โหผมว่ามันไม่ค่อยจะเกี่ยวกันเท่าไหร่นะถ้าไม่น่าเอาลงจริงๆ บินให้สูงบินให้สูงไปให้ไกล ใจกลางกรุงเทพ นายกมือสะอาดตั้งเพื่อประชาชน ถ้าเห็น เป็นคนก่อสร้างน่าจะสงสัยว่า ไว้ใช้ส่วน ผมอ่านผมงงเอง <laughs> เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ <laughs> ขอบคุณครับที่ทำให้เราเห็นพฤติกรรมเฮียที่ซ่อนไว้ <laughs> มีคีโมบริษัทที่รับทำ ไอ โอ ตอนนี้รวยกัน โอ้โหเรื่อง ไอ โอ เนี่ยมันก็ต้องควรจะแก้ไขนะครับผมมันไม่ควรจะมีไอ้พวกนี้ นะ มัน คือจะพูดยังไงเดีย อันนี้มันก็เป็นพวกปั่นยุยงปลุกปั่นเหมือนกันนะ แต่ทำไม เราเลือกที่จะจับนักศึกษา กันล่ะครับผม ทำไมเราไม่จับพวกนี้หาต้นตอจ้างคนดีๆมาสืบค้นข้อมูล เออ นั่นแหละ เออ คือเรารู้เราก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ มันไม่เห็นจะเกี่ยวกันตรงไหนเลย เออจะ นี่ผมมาเจออะไรเนี่ย โชเล่ซุปเปอร์สตาร์แถวหน้าเมืองไทยยูทูบเบอร์ชื่อดังแกนนำกปปสดารากปปสเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวต้อง นี่เป็นยุคที่ภาพนี่เสียเวตัวจริงเอา ตอนนี้ก็ย้ายฝั่ง <laughs> ใครไม่รู้ อย่าให้เหมือนไอ้คาคุก ไปตอนนี้ไม่ใช่ ทำไมอ่ะ เขาคิดถูกเลยไม่ใช่เหรอ ไฟเซอร์ โมเดอร์นา หากว่าดีจริง นังที่หมอ บุญว่าทำไมยุโรปอเมริกาถึงตายมากกว่าไทย เพราะฉีดแล้วมันก็ติดเหมือนเดิมไง เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นแล้ว หายามาทานซะจะดีกว่า อ้าวฟังฟัง เอา ไม่พูดมากเจ็บคอดัก ได้ผลเกินคาดคลิปเก่าและ แล้วควายโง่ๆเหี้ยทั้งหลาย หลงตามกันมาเป็นฝูงดีใจจัง พวกมึง โง่ได้ใจกูจริงๆ <laughs> ดูดู อะไรกันครับเนี่ย โอเค <coughs> เอ้ย ไอหมอดิ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เออ ผมเรียกไอหมอนี่แล้วกัน สิ่งที่นายโทนี่จะช่วยคนไทยได้ดีกว่าจะหาวัคซีนมา หยุด คือหยุดพูดมาก หยุดโจมตีป้ายสี ด้อยค่าคนอื่น นั่นคือวัคซีนที่ดีที่สุด กูขำนะ ปลิงสัตว์ ตอนมึงอยู่แสดงคือมึงเลียตีนทักษิณแหม ตอนนี้มาเลียตีนตู่แทน โถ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  ไม่ลืม พระคุณท่านคนที่ชื่อทักษิณ กูเห็นไอ้หน้าเหี้ยนี่ทีไรกูนึกถึงจิ้งจกมีเวลากัน เปลี่ยนสีเพื่อความอยู่รอด โอ้โห นี่มันอะไรกันครับเนี่ย เมียจ๋าดูควายปรสีชิบหาย ผมไม่อ่านอะไรกัน ผมจะไม่อ่านจนจบ
ขอเป็นตัวแทนชาวนาทุกคนด้วยเลยทั้งหมดเลยกันครับเพราะตั้งแต่นะครับ ตั้งแต่มีการยึดอำนาจ ตั้งแต่มีการล้มโครงการจำนำข้าวมาเนี่ย อยากให้ทุกๆคนนะครับ ได้รับฟังว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชาวนานะครับ ว่าชาวนาเสียเปรียบ เสียเปรียบในวิธีการเสียเปรียบในการกระทำมากเท่าไหร่
เดี๋ยวผมจะสรุปนะครับ สุดท้ายก็คือ คนที่เห็นต่างจากนายก ไม่ว่าจะเรื่องข้าว เรื่อง อ่ายางพารา หรือเรื่องความเห็นทางการเมืองอะไรก็ตามแต่นะครับผม คนพวกนี้จะมองโดนมองว่า เป็นพวกที่ เอ่อ เป็นพวกที่ชังชาติ คือก็ไม่ใช่นะครับผม คือเขาเดือดร้อนเท่านั้นเองนะ เขาเดือดร้อนเขาก็เลยออกมานะครับ ก็ไม่เหมือนบางคนนะก็บางคนอ่ะ บางทีบางคนก็ไม่เดือดร้อนอะไรก็ออกมา อะไรเงี้ยนะ <coughs> แต่คุณอ่ะ แต่พวกคุณบางคน คิดไปเองว่า คนที่เห็นต่างกับนายก คือพวกชังชาติ แต่มันไม่ใช่ เพราะว่าคุณลองมองตัวเองคุณดี ว่าคุณอ่ะ เป็นคนดีแล้วหรือยังก่อนที่คุณจะไปด่าคนอื่นนะ นั่นก็คือเรื่องที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับ ก็เขาเดือดร้อนจริงๆนะ ถ้าเขาไม่เดือดร้อนเขาก็คงจะไม่พูดนะใช่ไหมเออ ถ้าไม่ถูกเถียงมาได้เดี๋ยวผม เออ ตอนนี้เราเดี๋ยวลืมประชาสัมพันธ์นะครับผม ตอนนี้ <coughs> เราได้สร้างเพจมาแล้วนะครับผม ใครอยากจะเข้าไปติดตามก็สามารถเข้ามาติดตามได้นะครับ ไม่มีลิงก์ <laughs> ไม่มีลิงก์ก็ไม่รู้จะคัดลอกที่ไหนอ่ะ มันไม่มีลิงก์ให้คัดลอกเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมเจอกันใหม่คลิปต่อไป